เนาะเห็นแต่ในคลิปสาวแอนนาเพิ่์ลพี่น้องเลยในคลิปเบาวไทยมหาเนาะเพิ่์ลเมื่อแล้วปะไอ้น้องขอทำเลยเพิ่์ลเมื่อแล้วเนาะขบวนการในวงแต่ในคลิปแต่บาดูหจักเรื่องล่าดอกพี่น้องเลยเนาะจิทามน้องคนดีหรือวะพี่น้องเลยทามก็ได้ปะเนาะคือว่าไอ้เพิ่์ลมาวาสิมันชิขอร์ พอว่ากับเมือระบาดเนี่ยอถ้ปรตูสบายดีประตูสบายดีโอ้ยคิดว่าสิได้ลูกเคยไทยไ่ได้่บเนาะไ่ได้เยอะโอ้ยเนาะพอได้พอได้พอไยลำไม่บางอ่าได้กเคม่ได้ะบอวต่อเชียนไม่ได้จบอ่าอได้ใ่เคยมาลำเนาะใช่อลูกเคยกระซกับประตูเราไปแจกป่รุ่นดีวกันมาแจักป่ะทำ พี่น้องเลยเนาะเปิดภาพเปิดคลิปออกมาเนาะบรรยากาศตอนเศร้าๆพี่นอ้องเลยเนาะบอยู่ไกลอยู่ใกล้อยู่เพื่อนอยู่บ้านอยู่ซองพี่นอ้องเลยเนาะตลาดตลีนี่แหละอื่นเป็นตลาดเศร้าแต่ว่ามื่อนี่นมาข้ายก่อนตลาดพี่นอ้องเลยโอ้ยเป็นเห็ดปวกพี่น้องรอเห็ดโคลนเนาะยังบวชบอยยังบวดรับอยูบออย่บอ่อเห็ดปวกนี่ก็ได้เนะาะก้องขายกองอะไรนี่ อ๋อกองซาพันตัวใดกองซาพันน่ะซาพันหมเลยซาพันหมดเลยอันนี้ก็ซาบ่ะโอ้เจ้าพี่น้องเอ้ยอันนี้แม่นชาวเอนนาบอ่ะชาวเอนนาที่อาอกหักเมื่อก่อนมาจากบ่ขอโทษ <c oughs> น,น้ำได้พี่น้องเอนะ้ยเนาะมาขายปวกไปให้ไปหาเนี่ยไปหากันมาสุขคนไปหาตอนไหนนี่คือมาขายในสอเซเชียแท้ ไปแต่คืนนี่เลยอ๋อแต่ว่าเป็นมือวันตลาดนี่ราคดีเลยเนาะนแต่ว่าได้ไม่ได้มือวันอาทิตย์เนาะคืนวันอาทิตย์แล้วมาคาตอนเสาร์วันจันทร์นนเลยอ๋อพี่น้องเลยพี่เนาะเห็นแต่ในคลิปสาวแอนนาเพื่อนพี่น้องเลยอ่าในคลิปอ่าเบลไทยมหาเนาะนอ่าเพิ่นเมื่อแล้วว่าไอ้น้องขอทำเนี่ยเมื่อแล้วเพิ่นเมื่อแล้วเนาะอ่า วุ้นไก่วงจะได้คลิปแต่บาด,ดูหจักเรื่องล่าดอกพี่น้องเลยเนาะอาจจะทามน้องคนดีหรือวะพี่น้องเลย <laughs> ถามก็ได้ปะอ,อืมเนาะอ่ะคือว่าไอ้พนมาวาสิมันชิขอเพื่อว่ากลับเมืองระบาดเนีบบ่ยมันมีปัญหาทางบ้านมันมีปัญหาทางบ้านเฮ้ยพนมา่ามีต้องพาทางบ้านนะคือ,อยังมีครอบครัวแล้วปะอ๋อผมมีครอบครัวแล้วกับมาหาเจ้า ใ่มอวันมาจะเอาบางวันว่าจะเป็นเมียบ่อเดือนว่าเลิอกลากันไปแล้วนเลิกลากันไปได้เดือนหนึ่งทีหนึ่งแล้วแต่เมจไปยาห่างไอืมแต่วนีย s ง r a t e g ปยาห่างชื่ออืมแต่ว่าบรยุนล์กันเมียแล้วเนาะกดได้นรยกันก็เหาเมียลวอ่ะนี่เนาะเลยมาล้มน้องบ่ยเนาะลด้นบดลูกได้มาณีเมอร์นี่ล้มมันซีเมือนึง คือว <laughs> ่าซีเรียนจลยนะชิมืออรวันจันทมาขอแล้วน้องก็จะร้อมเสีเอาเลยบอกั่กับ่าข้าวอยู่ค่าร้องคนจะได้น้องคนแต่งเจ้าาวิดย์เป็นไงหกหมื่นหกหมื่นบาทเหน่อยเหน่อยโอ้ยเนาะเห็นแต่ในคลิปจอกบุญกับบริขารไปเบิ่งเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องเลยเอ้าคือว่า เฮ็ดปวกเนาะแล้วเฮ็ดโคลนพี่น้องเอ้ยน้องแอนนาเนาะหาสาวเล่าก็บ่ารายพี่น้องอายุจักปีอะไรล่ะสิบแปดปีเด็โอ้ยังสาวตัวนี้เนาะยังบ่ได้เคยแต่งงานจะเถื่อนเนาะยังสาวเด็กพี่น้องสาวสดเลยเนาะเคยขอเธอหนึ่งแล้วอ๋อเคยมีเธอหนึ่งแล้วดื่มกันเดือนเดียวดื่มกันเดือนเดียวนั่นก็ได้อ้าว ชีวิตน้องเล่าก็คือมาแบบนี้เนาะพี่หนังเรยเนาะยืมกันเดือนเดียวบัดปลากันบ่แล้วมาที่ซองบัดกูบาซิมัคคอยังบม่ได้คอชำเลือกกันแล้วโอ้ยจะมาชำมอสรงบังหลวงคุำพักแเจ้าเนาะเด็กก็สู้ๆเด้อเจ้าอายุยังหน่อยอยังแน่นอยนห่างก,กันชิบแปดปีหนึ่งพี่น้องเลยเนาะแต่ยังมีโอกาสลาอยู่ดออก่ามีไอ้หน้องเอ้หน้องก็จะค้นบ่เฮือนเจ้านะ ประบุญก็ไกยไปไกลมาตลอดได้ไปเพื่เคยได้ทาบจัาเถ่อเ็นมาอยู่น้ำเอ้ยัดชงนี้นะฝนเนาะเนเนื่นมันหัวเขได้นะฝนก็เลยพาเขามาอยู่พี่พอแม่อยู่พี่วัดเพือนอยู่ในบ่เพือนอยู่ใต้ผมสะดวกเลยมันกตองช่คนไรท่นไปก้านแต่มาขึ้นนี่ไปหาแต่มาขึ้นนี่บ่ ยังออกอยู่นี่เนาะคิดว่าเบหหิ้ลได้เห็ดป่วงได้ยังอยู่เนาะนัวมันยังนอนมาได้เหมนมาพีเบิ้กมานอนจะ็จะค้นเหอนหลังนี่นะข้างในกำลังข้างในกำลังแกงกันบ่หัวแกงแล้วกินแล้วอย่างเมื่อวันย <c oughs> <อ>ังจ้ะพอดีแม่น้องนิ้ว,วเพิ่นอ่ากำลังสีแกงเห็ดแล้วโมแกงกำลังสีแกงเอาไม้พี่น้องเอาไม้มาแต่เซโปหนูว่าทางลุงจันทร์ซื้อมา ก็เลยขึ้นบ้านน้ำไหมอยู่เพื่อนลุงสีลงไปแกงพี่น้องก็มาเห็นทางน้องเพื่อนขายเห็ดป่วเนาะลงไปส่งน้ำไหมเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่เลยไปถามเมียว่าเอาบ่อวะสันเห็ดป่วงพอเอาแล้ววะมาแกงฉันน้ำไหมวะสันเลยโอู้น้อยยังโมบิดอยู่ทางนี้ก็แม่นวะทางนี้กระไรท่านนี้กระหากยาวท้านนี้เนาะพี่น้อง แล้วมันเปื่อยน้ำกระมีเนาะเปื่อยมันเน่าน้ำกระมีนี่ไปพ่อเป็นหมูเด mm ียวเลยบอสไลยหมูอย no. ู่ไล่ไลายคนอะไรแยกกันไปนะอ๋อไปพ่อมาพรมกันอืออย่างนีดอนเดียวบ่ะโดยยี่นีดอนเดียวอ๋อน้องเอลยพี่เนาะเอ้าเอ้าสลายสลายพี่น้องเลยน้องเอ็นนาอันนี้ของเอื้อดเอื้อดน้องเอ็นนาบ่แะ เอาแต่ซื้อซอ,อยเดือดน้องเอ็นนากองหนึ่งเนาะตัวนี้หล่ะแตซื้อซอยน้องเอ็นนาอีกมีจักมีจกักมีจักพูดมีจกัจกเจาก้จา,จาสามบอใช้ของน้องเอ็นนาไหนน้องเอ็นนานี่เนาะเดือหกกองหนึ่งอ๋อไปแล้วสามยังเหลือหกคนได้เก้ากองโอ้ 3> 3. เอาเอา้อซ oh oh, ื้อซอยพี oy, oh, ่น้องเอาข้างหลังไอ้น้าเอาเอาสามกองเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสามเนาะสามกองเออลดลดใช่ใช่ของเจ้าเด้เจ้าเนาะเจ้ากับผู้พิทเอื้อยบ่เนี่ยนะเออมีลูกจะค้นหรือเอื้อยเนี่ยมีลูกสคนมีลูกสามคนแล้ว เออเอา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 สามกองนี่ก็ได้นะเอาโดยสามกองฮาร์ซิกันเนาะคนบ้านเดียวกันเป็นนางรุดเพื่อนล่าก็อยู่ในมองตลาดนี่แหละเนาะพี่น้องเป็นญาติกับทั้งเมียอีกเนาะโอ้ยบ่มียานางบ่าวโอ้ยานางขายบ่ยานาง โดยโดยเอาเอาให้แน่เขาสิแกงเชนอเมริกาอุงยีนาเนาะโดยโดยขอบใจขอบใจเนาะอือฮ่ายีน่าไม่ให้น้องใเลยยีน่าใช่ในยีน่าโอ้ยน้องคนกับพี่น้องเห็นแต่ให้อยู่ในคลิปเนาะประตูแสวงบ่โอ้ยประตูคนกับเป็นน่องนะคนเดียวน้องคนกับมาตัวบัดครอบครัวยูทูบเบอร์บัดบ้าง อืมสิมันสิขอร้อยเปอร์เ็นต์นเป็นต์้ันบานนี่เ่นกรบอกเลืองเอ็นหน้ากัคือว่าแหละเสียใจเสียความู้สึกอไคนนี้อืมอย่านากมันแต่ดงบ่นี่แม่เอาแบงแบงแบงนะโดยของเออแล้วก็เอาสองกองก็ได้อ่ะสื่อซอยเห็ดใหม่ๆนั่นนี่เนาะ กับแม่บ้านเนากับแม่ไม่อดนะคนตันวาโดยโดยโดของหน้าาไรก็หาของผู้อืก็หาของผู้นั้นีเนาะผู้ทีแสนซเนาะั่นวหาซิแสนีถ้าว่ามามือมือนี่สิคายไหวกูนี่เนาะ หากมันป้าไปมืออื่นจะได้ที่เราใส่ตัวเย็นไหวเนาะขายหอดเร่งนี่กับมดอ๋อยนว่ามดทนี่เยนบ่ดท่านี่เดไปอยู่หรอกีว่ามีลายกว่านี้เนาะมืออื่นก็ไปห้ามาอีกก็ว่าจะได้บ่ไปหามื่นโอ้ยลาเยเนาะพีง ที่ทักปรตูสบายดีประตูสบายดีโอ้ยคิดว่าสิไ้ลูกเคยไทยไ่ได้ชบเนาะไม่ได้เยอะโอ้ยเนาะพได้พอเพยุ่ยลามกเ่าไ่ได้เยอะโอ้ยต่อเชียะไ่ได้เยอะอ่าอ้เคยมาลํำเนาะใช่นอลูกเคยกระชกับประตูเราไปแจก่รุนเดียวกันมาแจก่ทำเอ่า มาอุ้ดให้เชียวขอโทษคืนนั่งเลยนะยอควันคืนนั่งผมไม่ง้างขอนั่งขอหนั่นไปเนาะให้เชียวไปยังเราไปให้เชียวรถเรา่โอ้เป็นยังเนาะสู้ๆต่อไปเนาะลูกสาวยังสาวยังแซวอยู่ยังยังอนาคตยังอีกไกลอยู่เนาะเห็นนะมอ่สู้ๆต่อไปอีล่ะเอาซะเนาะเป็นเงินเท่าไรก็แสนสี่สิบพันเนาะ นอกอ้นออหน้าถือก่อนหนึ่งแสนกรีดแสนสี่ชิเนาะนมีเงินทอนกอ่บ่เนี่ยฮะมีเงินทอนอี่บาทอ,องเนะทอนหาิปก็ได้ พอนาก็ได้บอกเป็นยังดอกเนาะเออขอบใจ้ยดยิงไขอบใจหลายเนาะเห็นโอ้ยพระกันดุกันมันพี่น้องอ้ไรอบคเพิ่นก็เห็นแต่ไปหาแนวคายตลอดแต่ว่าวุนก็บ่มีโอกาสเดทไทาริบ่มีอยมกนได้เข่าบางามนะน้ือเห็นในเลยอบคมีอยู่หลายคนตกายหญ่หไทยเหหน้ากันใช่ปเห็ดหน้าลายมีหน้ามองเดียวปีหนึ่งเลยจักสอบ ได้ปีละสี่2ิห้า um ิองเลุ้คนหลายคนเัาะลูกเจ้ากามัวเมก็เป็นเจ็ดแปดคนเลยสิบเอ็ดชิองออยู่นลำเดียวเนาะใหญ่ก็สิพคนสิบเอ็ดปู่้างหอไปท้างนาเขายเือนมันไก่ตลาดเนาะมิเตวาทางข้านหน้ากับหาเนี่ยมาครังมาคายเนาะหาเนี่ยมาคายเอาซอยกันหาก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่และวซื้อ ขากระแป้งน้ำแดงและเนาะอ่าเป็นแสีบเป็นซาก็ต้องท่าแป้งท่าน้ำแดงหาเงินมาเนาะสออกค้าไอ้และพี่น้องอยู่บ้านเฮ่องกงหาตามเครื่องของตามฤดูกาลเนาะยำเพชดก็หาเห็ดยำหอยก็หาหอยน้ำใหม่ก็หาน้ำใหม่หาโน้ตใหม่ขายอยู่บ้านเฮ่องกงมาคอยบ่ได้ดอกแต่คือเห็นนี่แหละยังไ่ได้อะไรเราอาเรสิได้เคยอ่าคารองเขาได้มาแปลงเฮือนก็ไ่ได้สำเนาะ พวกมื่นบาทพี่น้องเอ้ยน้องเราก็ได้ว่าบ่ม่มัวมีควายเราไม่เคยหกมื่นถักเปนต่อกระซิลุกยุกอันน่้มาต่อพคนเลิกก่อนเลยโอ้ยเนาะเราก็เอาสมบัติของเมืองเล็กคอยคนฮักจริงวางตงกับน้องเ่านเลกระดีใจแล้วอืมน้องน้องน้องไอ้หน้าน้องหมดเกียงเรื่องอโยนเลยเนาะขอแต่คนจริงใจกับพ่อเนาะมีพ่อคือเพื่อนเห็นลงคลิปอันยังมีคน ว่าไทยทักมาฮาลาอยู่ปะมีอยู่มีอยู่เนาะการทำออกใจมาให้กำลังใจอ่าเอากะมีแต <S <S huh ่ว่าเท่าน่าเท่านี้กะนำมัเระวังเงาเนาะอ่ากะครบให้เพิ่นโดนๆก่อนเนาะกะหาเบิ่งให้มันละเอียดกว่านี้ก่อนเนาะากดสิปกตรงปงใจกัได้เนาะอย่ามาสิผิดเสียใจพลังแล้วเนาะดูสู้ๆเด้อ เป็นกำลังใจให้เนาะบ่าเอาเมื่อเอาเห็ดเมื่อให้เมียแกงก่อนบาดเนี่ยโดยโดยพี่น้องเลยน้อยก็ซื้ออยู่เนาะเอาเอาซู้ๆพี่น้องเลยพี่หอดมเล้งก็เบิดแล้วเนี่เห็ดงามสัมเนาะเอ่อไปพี่น้องเลกายมาเถื่อนึงเหรอเมื่อทาเมียก่อนวะเดี๋ยวดยไปซาพี่น้องเนาะเอาเห็ดไปเมนูแกงก่อนพี่พี่น้องตัดภาพบาทั้งพี่ กำลังส่อมกำลังแปง้งน้ำม่อยู่พี่น้องเลยเนาะทางเมตุยน้ำม่ทางลูกชายพ่นซื้ออ่าทั้งซื้อทั้งแจกท,แทั้งแถมเมืม่อวานนี้พี่น้องก็อยู่เซโปนเนาะอ่าก็เลยวุ่นเอาน้ำใหม่ใหมพบรปอกส่อมก่อน อาสบายดีเด้อทำไปตุยเด้อสใช่ดีโดยเนาะชมน้ำไม้อ่าชมน้ำไม้จัดมันเน่ามันเน่าใชไปให้งัวนี่ไม่นั่นเน่าแล้วเน่าแล้วเนาะเออเน่าเลยเพิ่นชื่อมากอันนี้ทั้งแม่น้องน้องทิ้งพี่น้องก็น่องไม่เท่าเขงแม่ยาของน้องงามเพิ่นเอาให้น้ำไม้นี่อ่าก็เลยเพิ่นบอกนะมันเน่าบัดนี้บอกแล้วมันเน่าบัดนี้ทั้งลงจันทร์ซื้อซอยแสตกีบเนาะอันนี้น่ะแสตมปโดู อันนี้กเราไม่ร่วมรวมกันกับ,บรดตัวนี้กับ,บรดซ็อกแซนคว่าเนาะแถมเสภาไปด้พี่น้องซื้อซอยอ่าทางพ่อพี่น้องคนดูเซโปนพี่น้องเลยเนาะรุ่กันนี่แลหละไอพวกเพ็ดปวกมาเนาะอ่่นนนีียังังชะ้เพ็ดปวกอเออเพ็ดปวกบายย่าทงทนายนี่เคนขายกล้องละซาพันเอออืมซื้อประมาณนสี่ห้ากล้องนี่นแหละ<อ> เออกองชาติแมนไเปกามาคืนนึ่งคนว่ะชาอานนา่นพี่น้ังเลยเป็นต้งามเออพอดีด้แกงชนไม้เนาะแกงชนไม้บ่อแล้วกองหนึ่งมันร่วมกันนี่กะแสนสี่はは esting, ิบเนี่นี่แสนสี่ิบนี่เป็นเห็ดกางจูมพี่ห้องกันยาวคชับหืคือซอยคนพี่น้องเนาะชาอนนา พวกหักจากบ่าวไทยใหม่ๆพี่น้องเลยไดซื้อซอยพันเนาะ <c oughs> เอาะะอาลักยานั่งคนแถมยานางนนนให้เนาะละกักกาทางพักติ้วพี่น้องเลยได้เบิร์ดทงนี้บเห็ดแล้วแม่นมันจลายกูนี่อีกอยู่เป็นลายเลยลายใช่เนาะแมนเลายกูนี่อีกอยู่ขอไปหากะนให้แม่ตรงนี้คนลลางเอาพี่น้องเลยเชนเท่าไหร่นี่เชนสี่ิบ เ้ยงนิ Serie, worry, ้วด oh, right? right? hey, uh ้พ huh. right. oh. oh, ี uh ่น huh. ้องเลยดสบาดีเด้อพี่น้องเลยพอครัวเก่งแล้วไหมมือนี้ตอนเช้าแมนอวันอยากเก่งแล้วไหมอยู่เทียงไห้เทียงหน้าคือเกาพี่น้องเลยือนครัวขูดปาดเกยขูดเนาะมอยังานะเอ้ามอเก่งไหมตุ้มไหมตุ้มไหมนะตุ้มไหมเก่งมันจะกาศเป็นอไ เนาะคุ้มฟ้าคึ้มฝนฟ้าค no, ึ crazy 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 uh ้มฝนคือกขัวอยู่ตาแดกตาเด่นควนควนนอนไม่เหนื่อยก็นอนแล้วพี่น้องเลยเนาะหลับแล้วนี่ไปเกลือกไก่น้อยนี่ปื่นแล้วบ่เกลือกไก่น้อยเกลือกไก่แหละเออเห็นไก่น้อยมากินไก่น้อยลายเไปเกลือกไก่ก้อนเราอืมโอ้ยว่ะมันมันบอกมียางมีงางทางไหมโดย มันหูุไกป่ปรุงโต๊ะบุตรมากินแต่เด้ยใครเมย์ในปุุงบุบง๊คไหนมานต้องมีขออค้างแน่นาะเราไมีขอไมีอย่างไก่น้อยนะฮะจับไว้ยง้มเกลือจัดเกลือข้าอยู่นี่มันหูุไปตัวที่มันหูุจับมาแม่นละแกงมันตายปุุงโต๊ะมากินแกงฟีมือแม่หน่องนิ้วพันเมื่อนนี้พี่น้องเ<ก>ลย้องใส่ใส่เห็ดปวกเห็ดปวกปลาทะดีได้สารล่ออบุญซื้อเห็ดปวกมาใส่ดีไหมพอดีเลยโดย สีไม่มเศร้า่าไม่ตุยใเกินไม่เพือนาจบกันเดี๋ยวเยดยประาพี่น้องเลยนมือในการบนี้ยังไลเนาะคลิปนี้กรบบุญกันถ่ายคลิปชื้อเห็ดปวกเนาะยังอยู่ด้วยพี่น้องด้วยเห็ดปวกเนาะกลังออกกลังไล่นาผูกแม่ถงนึงมันจักกลเยอสองอสองกล่องว่าสี่สี่สามสิบอถงหนึ่งตัวหนึงซตุนึงสาอ่ Ôm lại đây. cho đi xuống đi đọc ngam đó Ừ đọc ngam vô Cái này đây được này Mình tôi đọc ba ăn đọc nha cái Là Nó còn tất cả À Đồ đồ là thằng này ơi nó lụt tươi là phiền đồng no Nó là eo Nó là tươi Hả? ตื่นไว้แท้ทำบ่ผู้ปืนขึ้นอลไรพี่น้องเลยยินเสียงพอ่อลตื่นแล้วนอนแป๊บเดียวนึงฮะวินลูกนอนแป๊บเดียวนึงไ,ไหนฮะลูกปะโอ้ยุงกุมตะพากร่ะปึ๊บแป้งเพิ่มพอลูกใส่อึ๊บปึ๊บปับบาดนี่พี่น้องเลยเนาะตื่นแล้วมาหน่อยตื่นแล้วมาหน่อยตื่นแล้วตื่นตะนอนเด้อป้าลุง ปลาลุงคิดทอดน้องวินเนอร์อยู่บ่อบริเวณหน้าลายมือแล้วเตอร์เตเสีอยู่บาดเนี่ยเห็นอะไรทีบาดเนี่ยซึ่งระบาดเนี่ยมลุกสวัสดีปลาลุงหน่อยครับสวัสดีปลาลุงแน่วินยวินว้าวพี่น้นองว่าปลาเลขกสีเป็ดพี่นอ้องนวะ่าเนาะแม่นอยู่บ่พี่น้องเลยบ่คือพออยู่บ่นอนี่งนะเราบิน สวัสดีป้ปาลุงนะวะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้าลุงเหมือน,เ,นเหมือนเป็นเลขสิบเอ็ดเลยบะเ,เ,เป็นเลขสิบเอ<ห>็ดเลย <on> ดิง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 สวัสดีครับสวัสดีครับป้าลุงสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีบ๊วยสุขสุขคนพี่น้องเลยเนาะมมือนี้กามาฮอด เพื่อนหดซานแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้หอดอู้ที่4ทุ่มครึ่งพี่น้องเลยเรียกว่า10โมงกลางคืนเนาะ10โมงครึ่งกลางคืนมาหอดเฮือนหดซานหลังจากเดินทางมาที่เซปอลพี่น้องเลยกะคอยมาพี่น้องกับ3ชั่วโมงกว่ากว่าลงกินแร่ลงกลางคืนบ่ได้พี่น้องเลยเนาะคอยมาคอยมาออกจากเซปอลกะ8โมงร่วม2ทุ่ม เนาะเพราะว่าแวไปหาน้องซอยเพิ it. It no like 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 yeah. ่นพี่น้องเลยเนาะน้องซอยน้องมีพี่น้องเลยเนาะสาวบ้านวังควายพี่น้องเลยเอ่อบ๊วยทางลุงจนเกือบเอาเงินไปมอบให้เลายคำเลายคำสบายดีป้าลุงไว้บายบายป้าลุงไว้จบคลิปกันไว้พี่เนยสวัสดีครับสบายดีเด้อป้าลุงเด้อจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เดือดเฉยอยู่ป่าเลยพี่น้องเลยยิ้มดูกกว่านี่ยิ้มดูกกว่านี่เออโดยป้าซาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กอ่ารซื้อเห็ดบวกเนาะมะแกงอยู่อันยุ่งชันพี่น้องยังไงอยู่นะไปลาก่อนเนะพี่น้องเด้อขอบคุณคุณเอฟซีผู้ใหญ,ญ่เจริญพัฒนสุธานที่เกามาหับมาชมเนาะเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณสรารวันตลอดมาเด้อคลิปนี้โดยไปหับชม กินแก้วแล้วไหมคลิปกับแมนนิวต่อพี่น้องเลยเนาะสละคลิปนี้บุญขอลาก่อนเนาะสวัสดีและสวัสดีเดอ้อพี่น้องสวัสดีวินเนอร์สวัสดีป้าลุงเนีสวัสดีบฮ้ยบายบายบายบฮ้ยบายบฮ้ยบายวินเนอร์กำลังตื่นนอนพี่น้องเลยบฮ้ยบายบฮ้ยบายพี่น้องเลยเนาะเขี้ยวอะไรบัดนี่พี่น้องเลยโอย้ เขียวบัดเลยบันสูสูสสสมเลยพี่น้องเลยนนเขียวคักเขียวแน่รีบัดดีเนะาะ